สวัสดีตอนเย็นๆจ้า ที่บ้านของเราเอง บ้านอยู่ติดถนนนะคะทุกคน เสียงอาจจะดังหน่อย ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะทุกคน ดอกไม้ ดอกไม้ชอบอากาศหนาว ดอกไม้สวยมากๆเลย อันนี้เป็นดอกไม้ที่พ่อเราชอบมากๆเลยนะคะ ปลูกตั้งแต่พ่อยังอยู่ แล้วเขาก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เขาเรียกดอกอะไรไม่แน่ใจ นี่สวยมากเลย ตอนนี้ที่บ้านของเรานะคะ อุณหภูมิ สิบแปด องศาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ อากาศดีมาก เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะทุกคน และนี่ก็คือแปลงมัน เขาเรียกมันอะไร บ้านเราเรียกมันเทศเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ที่เอามาก็คือเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ปลูกได้สองอาทิตย์นะคะ รดน้ำวันเว้นวันค่ะทุกคน นี่ดูสิ แต่ยอดสวยแล้ว พอยอดเขาออกเยอะๆนะคะทุกคน เราก็จะนำไปปลูกได้อีกหลายแปลงเลยค่ะ ทุกคน ยอดกำลังงามอวบๆเลย มันอันนี้สามเดือนก็น่าจะให้ผลผลิตได้แล้วนะคะทุกคน นี่ดูสิ กำลังงามเลยจ้า ต้นมันของเรา อันนี้ก็ปลูกในบ้านเลยนะคะ ปลูกหน้าบ้าน เป็น อ่า ที่ทุกคนเห็นดอกตรงนั้นก็คือ นี่ ดอกพุทธรักษานะคะทุกคน แล้วก็จะมีต้นมะละกอหนึ่งต้น นี่คือหน้าบ้านของเรา กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดได้สี่ปีแล้วนะคะ เป็นคนชอบปลูก โดยเฉพาะปลูกของกินนะคะ ต้นมันของเราก็เริ่มสวยแล้วนะคะทุกคน ตอนปลูกได้ อ่า สิบวันก็มาพรวนดินแล้วก็เติมดินให้เขานะคะ สวยแล้ว แต่ที่ถูกใจที่สุดเลยก็คือดอกไม้ นี่ค่ะ ปลูกไว้ข้างๆลานจอดรถแบบนี้เลย ดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวพาเดินไปชมหน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านของเราเอง ติดถนนนะคะทุกคนเสียงก็จะดังหน่อย นี่ค่ะดอกเข็ม ดอกเข็มเขาจะชอบหน้าหนาวมากๆเลยนะคะ ออกดอกเยอะมาก ก็ปลูกสลับกันนะคะ สีเหลืองกับสีแดง จริงๆมีสีชมพูด้วยนะคะ อีกต้นหนึ่ง แต่ว่าน้องหมาทำหัก <laughs> เนี่ย น้องหมาเขาจะชอบมุดตรงนี้นะคะทุกคน สวยมาก มีดอกสีเหลืองแล้วก็ดอกสีแดง อืม นั่นไง คนที่ทำดอกไม้หัก พาเพื่อนๆชมรอบบ้านค่ะ ดอกเข็มสวยๆ นี่ นี่ก็เป็นแปลงหมันของเรานะคะ ที่บ้านเพื่อนๆอากาศหนาวหรือยังคะ ทีนี้อีสานนะคะ อยู่ศรีสะเกษก็หนาวแล้วเนาะ ลมแรงด้วยนะคะช่วงนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่งท้ายคลิปด้วยดอกไม้สวยๆค่ะ